สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีคุณพลากรสุวรรณรัตน์เป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบถุงยังชีพพระราชทานให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาจำนวน 1,000 ชุดนะคะ มีราษฎรมารับถุงยังชีพพระราชทานบริเวณวัดท่าคุระหมู่ที่ 9 ตำบลคลองรีอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา ตำบลคลองรีเองเนี่ย300 ชุดนะคะตำบลคูขุด 300 ชุดตำบลท่าหิน 300 ชุดแล้วก็ตำบลชุมพล 100 ชุดค่ะ
ในโอกาสนี้นะครับคุณพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีผู้แทนพระองค์ได้อัญเชิญกระแสรับสั่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลสู่พี่น้องประชาชนว่าพระองค์ทรงติดตามสถานการณ์อุทกภัยภาคใต้มาโดยตลอดทรงห่วงใยประสบกนิกรที่ประสบความเดือดร้อนทรงพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อจัดซื้อสิ่งของบรรเทาทุกข์เป็นถุงยังชีพพระราชทานแจกจ่ายแก่พี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยทุกพื้นที่ครับ สำหรับพื้นที่อำเภอสทิงพระนะครับมีพื้นที่ประสบภัยในครั้งนี้ 11 ตำบลด้วยกันมีราษฎรได้รับความเดือดร้อนประมาณ 9,400 กว่าคนและจากรายงานก็มีผู้เสียชีวิต 1 คนนะครับสถานการณ์ปัจจุบันแม้ว่าฝนจะหยุดตกระดับน้ำลดลงแต่ว่าก็ยังมีบางพื้นที่โดยเฉพาะที่อยู่ริมทะเลสาบสงขลาที่ยังมีน้ำท่วมขังอยู่ครับ
เช่นเดียวกับที่จังหวัดปัตตานีนะคะเวลา 14 นาฬิกาที่โรงเรียนบ้านกาลาพออำเภอสายบุรีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คุณพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์มอบถุงยังชีพพระราชทานให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ค่ะจังหวัดปัตตานีเองนี่ฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 7 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะแล้วก็มีน้ำท่วมฉับพลันในหลายจุดค่ะ
ครับก็มีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายมีประชาชนได้รับความเดือดร้อนทั้งสิ้น 52,000 กว่ารายแล้วก็มีผู้เสียชีวิต 5 คนด้วยกันครับ
ที่เดือดร้อนใน 10 อำเภอ 99 ตำบล 459 หมู่บ้านนะคะ สถาน